รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
นี
แหมบรรยากาศแดดร้อนๆ
่ ถึงแล้วค่ะสวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
โอ้โห
แหม
อาจารย์ทำไม
เหมือนอะไรเหมือนอะไร เหมือน
สีชมพูชมพูกลม
Pink Panther เตอเดิมเตอเดิม
เดิน
ไม่ใช่แล้ว
เดิน ไม่เหมือน พิกเลต
ไปกันใหญ่แล้วโอ้โหแต่ละอย่าง
สวัสดี summer ค่ะอาจารย์
ครับ
summer นี้ฤดูร้อน
ใช่ครับ
เราอย่าไปร้อนตามอากาศนะ
ซึ่งตอนนี้เรายืนอยู่กลางแดดซึ่งบรรยากาศมันเย็นๆดีเนาะ
อาจารย์เย็นเหรอหนูขอไปห้อง
เย็นเนี่ยดูดิเช็ดเหงื่อเลย
อย่าไปร้อนตามอากาศค่ะเจอกับเราสองคนได้นะคะอย่างนี้กลางคืนแบบนี้
ครับ ครับ
4 ทุ่มครึ่งขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ
ครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพามาร้าน ขนมไม่ใช่ร้านอาหารซึ่งร้านนี้อยากจะพี่จะบอกเลยว่า
อาจารย์ชอบไหม
แค่เห็นเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันแปลกตามากอ่ะ
เอาง่ายๆแค่ชื่อเนี่ยทุกคนจะคิดว่าวินเทจโบ่ราณอยู่ริมน้ำแน่
ใช ทองหยิบ
เอ้ยไม่ใช่ทองใหญ่
ทองหยอด
ไม่ใช่ทองอยู่
ไม่ใช่ ทองย้อย
ทองย้อย
<laughs> ทองย้อยครับซึ่งเป็นร้านที่อยู่ใจกลางซอยอารีครับ
ใช่ค่ะ อาจารย์ไหนๆเนี่ยตอนนี้เราถึงหน้าร้านเขาแล้วแต่เรายังไม่เข้าร้านเขานะ
ครับ ใช่ครับ
อยากให้อาจารย์เนี่ยช่วยวิเคราะห์ให้จ๋าหน่อย
คืออย่างนี้ร้านนี้เป็นร้านที่ในโซนนี้เป็นโซนที่คน walk in
สำหรับเดิน
ใช่ไหมเขาเดินอย่างนี้แต่เดิม
ไม่ถึงสักทีอาจารย์ไม่ถึงสักที
อย่างนั้นใช่ไหม นะเขาเป็นร้านที่คนเขาเดินแบบเป็นแหล่งของคอนโดมิเนียมเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะออฟฟิศก็เยอะด้วย
เป็น คนที่ใช้การเดินมา ซึ่งร้านของเขาเนี่ยอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดีเลย นี่ประตูเห็นไหมนี่ประตูทางเข้า
ประตูของเขา
หันมาทางนี้นี่คือทางสามแพร่งที่กำลังตรงเข้าหาร้านเขา
อันนี้ เป็นถือว่าเป็นทางสามแพร่งเหรออาจารย์
ถือเป็นทางสามแพร่งของคนเดิน ซึ่งคนเดินออกมาเห็นร้านเขาเลย เห็นไหมครับมีแต่จุดดีไม่มีจุดเสียครับใครบอกว่าทุกอย่างมีแต่จุดเสียอย่างเดียวไม่มีจุดดีผมบอกเลยว่าทางสามแพร่งถ้าค้าขายดีมากๆเลย
เว้าวถ้าอย่างนั้นตรงนี้แค่หน้าร้านก็ดีทำเลที่ตั้งของร้านนี้ก็ดีแล้ว
ดีครับ
เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าอะไรที่เลือกหลายๆอย่างเนี่ยมีอะไรบ้าง
ถูกต้องนะครับ
เชิญค่ะ
ป่ะเชิญจ้ะทางนี้
อ๋อ
เชิญจ้ะ เรามาดูขนมกันก่อนเรามาถึงแล้วเราก็
โอ้
โหยังไง น้องครับน้องครับนี่หนึ่งชิ้นครับ
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
มา
อุ้ยน้องคนนี้หน้าตาคุ้นๆสวัสดี
น้องหน้าคุ้นๆไหมคะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
อาจารย์
ะ
ไม่ใช่น้องเป็นเจ้าของ
เอา เหรอ
เป็นน้องก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทองย้อยแผ่สุวรรณเจ้าของร้านทองย้อยคาเฟ่ค่ะ
คุณผู้ชมและนี่คือเจ้าของร้านทองย้อยนะคะคุณบีมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่จะพบเจ้าของร้านครับผมให้ดูก่อนว่าอะไรที่มันน่าสนใจดูสิ ทับทิมกรอบอยู่ในถ้วยเคยเห็นไหม
แต่เคยกินเป็นแบบเหมือนน้ำแข็งใสอะ
เราไม่เคยเห็น
แต่นี่จาเห็นสีเขาสวยมากเลยอะอันนี้คือ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นหนึ่งชิ้นครับ
อย่า
<laughs> หนึ่งชิ้นครับ
เพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ได้เลย
ไม่ได้เรื่องของหวานเรายอมใครไม่ได้ใช่ไหม
นี่ค่ะ
เราต้องกินก่อน
โอ้โห
อ่า ช้อนไหมคะ
อะไรอะไร
ฮะ
อะไร
อ้าว
คุณจะจ๋าด้วยไหมคะ
อ่ะ ให้สุภาพสตรีถือก่อนแล้วกันแต่ไม่ให้กิน อ่ะให้ลอง
เนี่ยแหละอาจารย์เป็นคนแบบนี้นะคุณผู้ชม
อ่ะให้ลอง
สี่ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยก็มานั่งกินขนมยั่วอาจารย์
ลองดูดิว่าขนมน่าสนใจไหม
ใช้ไม่ได้คุณผู้ชมอย่าไปติดเลิกติดตามไปเลย
เดี๋ยวนะใครกิน
กินขนมยั่วมันไม่ควร
ใครกิน ใครกินนี่ช้อนอยู่นี่ ช้อนอยู่นี่ใครกินครับ นี่แหละครับพิธีกรนะครับก็พยายามจะยั่วกับท่านผู้ชมว่าของหวานในเวลา สี่ทุ่มครึ่ง เนี่ยมันควรที่จะกินไหมนะครับ
อร่อยมากไม่ควรที่จะหยุด
ไปครับเราได้ของกินตามที่เราต้องการแล้วซึ่งมันยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับในร้านนี้
แต่อะไรตอนนี้คืออาจารย์ยังไงอะมันช้อนมันไม่ได้อย่าใช้มือ
มันลำบากนี่
จบแล้ว อาจารย์ออธนวันจิระเจริญเวช อาจารย์ถ้าไม่นับโซนขนมนะนี่คือจุดเช็คอินจุดแรกของร้านนี้
สวยไหม โอ้โหสวยงามสีชมพูเหมือนชุดเราเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าร้านนี้ไม่ใช่สีชมพูใช่ไหมคะคุณบีมีสีอะไรบ้าง
ค่ะ มีทุกสีในแพนโทนค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ทราบมาว่าเป็นคนจัดร้านแนวคิดไอเดียต่างๆทำเองหมด
ใช่ ออกแบบเองคุมงานก่อสร้างเองจัดดอกไม้เองค่ะ
นี่ไงเขาถึงบอกว่าสวยรวยเลิศนุ่น
นี่ไง
นี่
ขึ้นป้ายเลยเห็นไหม
ขึ้นป้ายแล้วก็แฮชแท็กด้วยนะคุณผู้ชมว่าคนสวยต้องมา
คือถ้าคนชอบของหวานขนมหวานอยู่แล้วผมแนะนำว่า จะพลาดที่นี่ไม่ได้เลย แล้วมีทุกอย่างให้เลือกจริงๆ
จริง
แล้วเป็นอะไรที่แบบ ที่มันน่าสนใจตรงที่ว่า เขาประยุกต์จากผลไม้ขึ้นมาทำเป็นทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลย
ค่ะ อุ้ยอย่างนี้แปลว่าถ้าเรามาฤดูร้อนอย่างนี้ก็จะได้แบบ
มะยงชิดค่ะ
เฮ้ย
วันนี้มีมะยงชิดค่ะ
เหรอคะนี่
มาบางวันจะมีทุเรียนหมอนทอง
อ
อ๋
ค่ะเป็นืเค้กนะคะ
ม
อก็คือไม่ได้มีแบบนี้ตลอดเวลา
ใช่ถ้า
ตามฤดูกาล
ใช่
เอางี้เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับคุณบีมดีกว่าเนาะไปถามว่าเรามีเมนูอะไรบ้างร้านนี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้วไปค่ะ
ได้เลยค่ะ อ่าไปค่ะ
ชั้นหนึ่งว่าน่ารักแล้วนะคะชั้นสองต้องขึ้นมานี่คือเป็นคอนเซปต์อะไรคะคุณบีม
คือจริงๆตอนบิมแต่งร้านสาขาเนี่ยคือทุกๆสาขาบิม
ค่ะ
อืม
จะแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ
ค่ะ
คือเป็นดอกไม้แต่เป็นดอกไม้ที่เปลี่ยนไปอย่างสาขาแรกที่คุณจะไปอ่ะ
ืม
ค่ะ
ตอนนั้นบิมอยากไปมาดากัสการ์
อ่
บิมก็จะแบบมันก็จะ
อืม
า
มีต้นมะพร้าวเบี้ยวเบี้ยวมี
ค่ะค่ะ
อ่
แบบต้นมะพร้าว
เหมือนฟรี
า
แปลกๆใช
สไตล์นิดนึง่
เขาเอาจินตนาการของเขาออกมาเพื่อให้จัดร้านเพื่อเขาสะท้อนให้เขาให้คนที่มารู้ว่าเขากำลังจะสื่ออะไร
คุณบีมเปิดร้านมานานเท่าไหร่แล้วทั้งทุกสาขาเลยนะตั้งแต่เปิดธุรกิจทองย้อยเนี่ย
ค่ะเปิดมาได้เข้าปีที่5แล้วค่ะถ้าพฤษภาคมนี้ก็จะครบปีที่5นะคะก็สาขาแรกเนี่ยจะเปิดที่ซอยอารีสัมพันธ์7ค่ะก็เป็นสาขาเล็กๆเลยค่ะสาขาแรกที่คุณจะเคยไปเนาะแล้วก็เราก็สาขาที่2ก็คือที่สยามพารากอนค่ะแล้วก็เราก็ย้ายปีนี้เราย้ายมาที่ซอยอารี4เหนือค่ะเพื่อให้แบบลูกค้ามีสเปซที่ใหญ่ขึ้นค่ะ
ทำไมถึงชื่อทองย้อย
เออจริงๆทองย้อยเนี่ยมาจากชื่อแบรนด์เสื้อผ้าค่ะ
อืม
บิมทำเสื้อผ้ามาก่อน
ค่ะ
ทำมาเข้าปีที่12แล้วค่ะ
โอ้
ใช่คือที่ทำคาเฟ่เนี่ยพอรู้สึกว่า
เสื้อผ้าเป็นคอกระเช้า
เป็นไม่ค่ะ <laughs> เป็นแบบเป็นดอกดอกค่ะเป็นดอกไม
<laughs>
อ
แสดงว่าคนชอบดอก
้ค่ะ
ื
ไม้
ม
ใช่แล้วก็ทองย้อยเนี่ยจริงๆเป็นชื่อจริงของบีมบีมชื่อทองย้อยแผ่สุวรรณ
อ่า
อ๋
ค่ะ
คุณบีมชื่อทองย้อ
อ
เป็นยายๆค่ะ
ย
อ่า
<laughs> ชื่อทองย้อยค่ะ
กดปุ่มเลยกดปุ่มเลย
ปึงปึงกดปุ่มอะไรอาจารย์
เนี่ย
ปุ่มออก
เฮ้ย
งงดิเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงนะยังไงนะคุณบีมชื่อทองย้อย
อีกทีวะอีกทีวะ เอ้
เฮ้ย
ย
จ้าจ๋าชื่อพิมตา เอ้
เอ้
ย
ยสนุกสนุก
อาจารย์ชื่อธนวันต์
สนุก
ขนมมา
เป็นไงเสกมาให้ทันทีอีกทีหนึ่ง
กินขนม
โอ้โห
เชิญค่ะ
เยอะมากอ่ะเยอะมาก
คุณบีม
ค่ะ
ขนมคุณบีมคือสวยมากๆคุณบีมช่วยแนะนำขนมให้พวกเราได้ฟังหน่อยได้ไหมคะเนี่ย
ค่ะ ก็จริงๆเนี่ยแนะนำเวลามาร้านเนี่ยสั่ง Golden Set ง่ายสุดเซตทอง
ค่ะ ค่ะ
เซตทองเนี่ยจะได้ทานขนมไทยแบบนี้ค่ะ
ว้า
ว้าว
5 ชนิดค่ะก็จะเป็นพวกขนมไทยแท้แต่โบราณ
ว
อ
ขนมต้มืเปียกปูนลูกชุบตะโก้ข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืมอืม
เนาะแล้วก็จะได้ชาร้อน1กา Golden Set นะคะ1เซต
ค่ะ
อืม
นะคะพร้อมคุกกี้ signature แล้วก็ได้พวงโซดาค่ะ สองรส
อุ้ย วงโซดา
เป็นร้อนเป็นเย็นค่ะ
จำ
เซตทอง
แล้วก็จะได้เค้ก2ชิ้นด้วยนะคะใน
โอ้โ
โอ้
Golden Set
ห
คือรับรองว่าสั่ง Golden Set เนี่ยครบแน่นอนจบค่ะ
ทีเดียวอยู่เลย ทีเดียวอยู่เลย
ส่วนใหญ่จะเป็นขนมไทยแต่ก็มีขนมฝรั่งด้วยเป็น
ค่ะ
เนี่ยต้องลอง
คุกกี้
ใช่
อันนี้เป็นชาอะไรครับ
นะคะ
อันนี้ชาตะไคร้ค่ะ
อืมโอ้โห
ตะไคร้สีฟ้าคือ
นี่ออกสีฟ้าเลยนะ
อัญชันค่ะ
มีความแบบน่ารักมากเลยอะ
อืม
ก็จะมีความแบบว่า
จิบชากันก่อน
ค่ะสวยงามค่ะ
ไม่น่าล่ะคนมาที่เนี่ยเห็นบอกมาแต่เช้า
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอยู่สปา
ทำไมคะ
เปิดด้วยขนมหวานเปิดด้วยชาแต่นี่ค่ะอาจารย์เป็นเค้ก
ใช่
ที่เจ้าจ๋ารับรองว่าผู้รับต้องชอบโดยเฉพาะเจ้าของวันเกิดเนาะ
ค่ะ
มีให้เลือกหลากหลายมากแล้วแต่ละอย่างเนี่ยคุณบีมช่วยแนะนำหน่อยสิว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ได้เลยตัวเนี้ยนะคะก็จะเป็นเค้กสูตรพิเศษของที่ร้านเราคิดขึ้นมานะคะ
จานวันเกิดถึงแล้วเหรอ
Happy Birthday ค่ะ
จาน Happy Birthday ค่ะ
ถึงแล้วไง
ขออาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
อื ม
สบายทิ้ง หยิบมะยงชิดขึ้นมา
อืม
อืม
เอาไงอาจารย์
สุดยอด
อืม
อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่ามะยงชิดฤดูร้อนต้องมา
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเมนูพิเศษเฉพาะหน้าร้อนจะแบบแค่เดือนกว่าๆไม่เกิน2เดือนค่ะที่มะยงชิดออกลูกค่ะก็ปีหนึ่งก็จะได้ทานประมาณ2เดือน
อืม
โอ
อืม
เป็นเมนูขายดีนะคะมะยง้ชิดชีสเค้กค่ะ
อืม
นี่
แล้วก็จะมีรสอื่นๆค่ะ
ค่ะมีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะเค้กนะคะก็ signature เลยจะเป็นเค้กบัวลอยไข่หวานตัวที่มีกลีบบัวเนาะไข่หวานไข่เค็มค่ะ
อันนี้ ว้าว
แล้วก็มีเค้กมะพร้าวอ่อนลูกตาลสดตัวนี้ขายดีตลอดเลย
อันนี้
number one เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีเป็นชีสเค้กค่ะชีสเค้กเนี่ยเราจะมีลิ้นจี่
ค่ะ ค่ะ
เลมอน honey ค่ะ
อันนี้
แล้วก็มะยงชิดชีสเค้กเสาวรสเบอร์รี่ค่ะแล้วก็พิเศษสุดเลยคือเงาะโยเกิร์ตกราโนล่าอันนี้ทานแล้วไม่อ้วนค่ะคุณจ๋า
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบเป็นโยเกิร์ตเป็นน้ำผึ้งเป็นเงาะแล้วก็เป็นกราโนล่าข้างล่างค่ะ
เหมาะกับคนที่รู้สึกผิดเวลาทานขนม
ใช่อันนั้นเป็นเมนูที่บิมคิดเมนูสุดท้ายเพราะว่ารู้สึกผิดขึ้นมาแล้วชอบเป็นเมนูที่บิมชอบที่สุดค่ะ
โอ้เลิศมากเลยอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์อย่าบอกนะอาจารย์กินเม็ดกาแฟที่เขาตกแต่งอยู่ในจานอะ
ไม่เอามาบีบดูเอามาดมดู นี่ไงกาแฟ
<laughs> นี่คือกาแฟ
ค่ะอันนี้คือทองย้อยเชคกาลิโต้ black lemon
นี
เชคกาลิโต
ชื่อ้
่
เรียกสั้นๆก็คือทองย้อย shake ค่ะเป็นเมนูขายดีของที่ร้าน
อืม
ค่ะ
เป็น เอสเปรสโซ่ช็อตเนาะแล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็เลมอนสดนะคะแล้วก็
นี
shake เย็นๆแล้วก็ดื่มสดชื่นค่ะคาเฟอีน
่ โอ้ยขอบพระคุณค่ะอาจารย์นี
อืม อืม่
อืม
อันนี้ทองชมพูค่ะ
อันนี้น่าจะเหมาะกับจ๊ะจ๋านะครับ
อันนี้ลิ้นจี่กุหลาบค่ะ
หนูเหรอ
อื
<laughs> อาจารย์
ม
หนูบอกอะไรชมพูชมพูเหรออาจารย์
ค่ะ
ใช
หนูชมพูทั้งตัวแหละอื
่ <laughs>
ม
กุหลาบไหมคะ
อร่อยมากอ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะคุณบีม
ให้คะแนนเลยเนี่ย
กี่คะแนนดีคะโอ้
<laughs> อ่ะกดไงให้คะแนนผ่านแล้วตึงดึง
จะสังเกตว่าคุณบีมมันจะมีขนมไทยเป็นแบบผลไม้
ค่ะ
ใช่
ไทยๆที่อยู่ในประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็น signature เยอะมากผสมกับผลไม้ฝรั่ง
ใช่ คือบีมอาจจะเดินตลาดบีมเป็นคนชอบเดินตลาดมากๆ
โอ
คือทุกวันนี้ยังไปแบบซื้อทุเรียนเองหรือว่าซื้อมะยงชิดเองพวกวัตถุดิบที่สำคัญจะชอบไปแล้วก็เวลาไปเดินเนี่ยก็จะเห็นอ้าวมีลูกตาลอ่ะเดี๋ยวซื้อลูกตาลไปลองทำอะไรดู
้ ค่ะ
มีมะยงชิดมีเงาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบซื้อมาลองทำนู่นทำนี่ดูค่ะ
ค่ะ อื ม มีร้านแบบนี้นะคะก็ดีมากๆเพราะว่าต่างชาติก็เยอะแล้วคนไทยก็ช่วยกันเยอะอร่อยไหมคะอาจารย์
อื้อหือที่สุดเลยล่ะ
อันจือกือกือ
มาร้านของหวานนี่ตรงโจทย์เลย
เอาอย่างนี้ถ้างั้นเดี๋ยวจะจ๋าพักให้อาจารย์กับจ้าจ๋าคุณบีมดื่มด่ำกับอาหารที่สวยงามน่ารักแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ
จะให้อาจารย์วิเคราะห์ฮวงจุ้ยที่นี่ว่าตี่ลี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับทองย้อยค่ะ
Hey, I got a confession. Been losing all momentum. Just because it's easy, well, that don't make it better. Better. I wanna dig my hands deep down in the dirt. Take a walk along.
กลับมาอยู่กับรายการ The Unlock นะคะที่ทองย้อยคาเฟ่ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่3แล้วแฟนๆรายการจะรู้ดีว่าช่วงนี้สำคัญมากๆ
ครับ ครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็จะวิเคราะห์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยหรือว่าฮวงจุ้ยภายในอาคารของที่นี่
ครับ
เป็นยังไงคะอาจารย์
ด้วยความโชคดีหรือว่า เราไม่รู้ ถ้าเรามองหันไปทางโน้นเราจะเห็นบันไดเห็นไหมครับ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบันไดตัวเนี้ยถ้าโดยตามหลักการมันคือกระแสน้ำที่เทลงมาหาเราถ้ามีบันไดทำให้คนทุกคนเวลาเดินลงมาก็จะเห็นร้านนี้ นี่เป็นจุดดีอีกจุดหนึ่งที่อยู่ภายนอกของฮวงจุ้ยที่ถือว่าดีนะครับกับเมื่อกี้คือทางสามแพร่งที่เราเห็น ถูกไหมครับเสร็จแล้วร้านนี้ตอบโจทย์ตรงไหน
ค่ะ
ตอบโจทย์ตรงที่ผมพูดเสมอว่าร้านประกอบการขายอะไรให้โชว์สินค้าตรงนั้น
ค่ะ
เดินเข้ามาต้องปะทะสินค้าเลยเขาเห็นสินค้าเหมือนเมื่อกี้ที่เราเดินมาเฮ้ยอันนี้น่ากินอันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน
ค่ะ เห็นก่อนเลย
ใช่แม้แต่ข้างล่างคนอยู่ภายนอกก็เห็น นะครับนี่คือสิ่งแรกที่เขาทำได้ก็คือปะทะกลุ่มเป้าหมายเลย ก็คือได้ธุรกิจเข้ามาแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ร้านอย่างนี้เปิดขายคนก็เต็มไม่เปิดขายคนก็เคาะประตูว่าทำไมไม่เปิดแต่การขายกับการเก็บมันสวนทางกันของที่นี่
อื
เฮ้ยเนี่ยแหละ
นะครับ
ม
ตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยแหละ
ยังไงคะอาจารย์
คือที่นี่เก็บเงินไม่ได้เลย เพราะเจ้าของเป็นพวกนักธุรกิจที่ชอบลงทุนชอบสร้างเรื่อยเปื่อยมากมายอะไรสัพเพเหระซื้อได้ทุกอย่าง
อืม
everything jingle bell เอาไปลงทุนต่อยอดหมดเลย
อืม อุ๊ย
เป็นไงเป็นไง
เข้ามาอยู่ในสมุดบัญชี ของดิฉันหรือเปล่าคะ
เป๊ะคุณผู้ชมเป๊ะจริง
คือตอนนี้เขาค้าขายได้ แต่ตัวเก็บมันเข้าไปเก็บไม่ได้
อืม
ซึ่งตอนนี้ห้องน้ำเขาถูกไหมเขาหันข้างถูกต้องนะ
ๆหันข้างถูกต้องค่ะแล้วก็ต่ำลงถูก
ถูกไหมคะ
ถูกใช่ครับห้องน้ำเขาถูกต้องแต่ทำไมถึงเก็บเงินไม่ได้
ต้อง แต่ นั่นน่ะสิคะ
เพราะทางที่จะไปห้องน้ำมันเป็นทางลาดขึ้นไปแล้วพอมันขึ้นไม่ได้ต่อให้ข้างในคุณทำห้องน้ำถูกก็ตามก็ถือว่าเป็นผิดทันทีจุดนั้นจุดเดียวที่ทำให้น้ำไม่สามารถไหลเข้าไปห้องน้ำเขาได้วิธีการแก้ทำพื้นให้มันเท่ากันให้ได้นะครับ
ก็คืออันนี้
โอ้โห
จากหน้าบ้านให้เท่ากันให้ได้
สเต็ปนี้เหรอคะ
อาจจะต้องเอาออกนะครับอาจจะต้องเอาออกให้พื้นเท่ากันเพื่อให้กระแสน้ำไหลไปถึงห้องน้ำให้ได้พอมันถึงห้องน้ำได้กลายเป็นว่าทรัพย์คุณจะเพิ่มมหาศาลเลยจากที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ยังมีอีกจุดหนึ่ง
อืม อืม อ่าค่ะ
โอ
นี่คือจุดไคลแม็กซ์
้
ไคลแม็กซ์เลยเหรอคะ
นะใช่เพราะว่าพอเราทำพื้นเท่ากันแล้วน่ะ
ค่ะ
ถ้าเรามีภาพห้องน้ำให้เห็นนะตอนนี้จะเห็นว่า หน้าห้องน้ำก่อนที่จะเข้าห้องน้ำเนี่ย
ค่ะ
พื้นห้องน้ำต่ำลงจริงแต่น้ำก็ไหลเข้าห้องน้ำไม่ได้
ค่ะ
เพราะหน้าห้องน้ำมีคิ้วลามิเนตขวางไว้อยู่
ต้องเอาคิ้วลามิเนตออก
เพราะคิ้วลามิเนตตัวนั้นคือแม้แต่สงมิลเดียวก็ไม่สามารถให้กระแสน้ำไหลเข้าไปได้
โอ้โห
อาจารย์ช่างสังเกตมากนะคะ
อาจารย์เป็นคนละเอียดมาก
ตะกี้นี้ตอนเดินเข้ามาเห็นเลยเหรอคะ
ผมเดินไปดูหมดแล้วตอนที่ทุกคนเดินไปไหนมาไหนผมใช้เวลาแป๊บเดียวในการดูทุกอย่างสแกนทุกอย่างหมดเรียบร้อย
<laughs> โอ้โหสุดยอดเพราะฉะนั้นที่นี่จุดที่ต้องแก้คือห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำตัวเก็บทรัพย์อย่างเดียวทุกวันนี้ทรัพย์ไม่ต้องหาทรัพย์วิ่งเข้าหาทุกวันแต่กลายเป็นว่าคุณได้ทรัพย์ตัวนั้นมาแต่คุณเอาไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่นแทนที่คุณจะเก็บก่อน
ค่ะ อืม อืม
นะถ้าคุณแปรสภาพตรงนี้เก็บมาได้พอคุณเก็บได้คุณจะรู้เลยเฮ้ยธุรกิจเดี๋ยวคุณจะลงทุนได้มหาศาลมากกว่านี้
เจ็บค่ะ ที่ว่าตรงเนี่ยตรงตกใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ได้รู้จักกับอาจารย์มาก่อนเนาะแล้วก็อาจารย์ก็เข้ามาก็ไม่ได้คุยกันแล้วก็แกก็พูดอย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยรู้ได้ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่เป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้คิดเรื่องการเก็บเงินเหมือนไม่ได้ซีเรียสว่าทำแล้วต้องมีผลกำไรทำแล้วต้องมีผลกำไรเก็บเงินไปซื้ออะไรหรือไปทำอะไรก็จะเป็นแบบว่าพอทำสาขานี้มีผลกำไรมีเงินก็ขยายสาขาต่อไปคือเราอาจจะมองในเรื่องของการลงทุนหรือว่า branding หรือว่าลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นการแบบพัฒนางานไปเรื่อยๆ ค่ะก็ไม่ได้เก็บเงินเลยค่ะลงทุนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง
ค่ะ
เป็นเรื่องที่อยากจะบอกเพราะว่าผมมีการไปดูบ้านหนึ่งหลังมา
อืม
ซึ่งผมวางแผนบ้านทุกหลังได้หมดเรียบร้อยแล้ว แล้วพอดีคู่สามีภรรยาคนเนี้ยกำลังจะ แต่งงาน ก็ดูฤกษ์แต่งงานเรียบร้อยก็ไปถามฤกษ์แต่งงานกับอาจารย์อีกหนึ่งคน
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่อาจารย์อีกหนึ่งคนกลับบอกว่า พอคุณแต่งงานแล้วคุณต้องเปลี่ยนหัวนอนของคุณจาก ตำแหน่งที่อาจารย์วางให้หันไปหน้าบ้าน
อืม
อืม
นี่คือความเสียหายของฮวงจุ้ยในปัจจุบันนี้ครับเพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์ท่านนั้นยังไม่เคยมาบ้านคุณเลย จะรู้ได้ไงว่าหน้าบ้านคุณหันทางไหนทิศไหนอะไรยังไง
อืม
แต่คุณใช้คำพูดว่าพอแต่งงานแล้วหันหัวนอนออกหน้าบ้าน และผมถามกลับไปว่าถ้าเกิดความเสียหายจากคู่สามีภรรยาที่ทะเลาะกันเพราะการหันหัวนอนไปหน้าบ้านถูกไหม
อืม
คุณจะโทษใคร คุณก็จะโทษอาจารย์ดูฮวงจุ้ยว่าทำไมจัดตำแหน่งนี้แล้วทำไมครอบครัวถึงแตกแยก
อืม
แต่คุณไม่เคยโทษตัวเองว่าสิ่งที่คุณกำลังฟังอยู่อ่ะมันไม่ใช่ฮวงจุ้ย
อืม
การจัดฮวงจุ้ยคือการจัดบ้านจัดสถานที่จัดอะไรก็ตามที่ให้ใครก็ตามมาอยู่ที่นี่แล้วต้องดีทุกคน
อื
ไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นใคร
ม ไม่ใช่แค่สมมติอย่างที่นี่ทองย้อยไม่ใช่แค่เจ้าของจะต้องดีแต่พนักงานทุกคนก็ต้องดี
ใช่ ถามว่าพอถ้าหมดรุ่นเขาไปรุ่นลูกรุ่นหลานเข้ามาก็ต้องดีต่อถูกไหมครับ
อืมเพราะว่ารุ่นนี้ได้ปูไว้ให้แล้ว
อยู่ในสถานใช่เพราะอยู่ในสถานที่ที่นี่อยู่แล้ว
อื
เห็นไหมครับนี่คือความเสียหายของฮวงจุ้ยในปัจจุบันนี้เพราะว่าการที่เชื่อในหลายศาสตร์ที่คุณคิดว่ามันเป็นศาสตร์เดียวกับฮวงจุ้ย
ม
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่ถ้าเมื่อไหร่เอาวันเดือนปีเกิดมารวมเมื่อไหร่นั่นคือการดูดวงทันที
อื
อืม
เข้าใจไหมครับ
ม
คุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าที่อาจารย์มองเห็นเฮ้ยอาจารย์มียานทิพย์หรือเปล่า
สแกน
ไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้มียานทิพย์สแกนแต่อาจารย์มีวิชา
ใช่ครับ อาจารย์มียาพิษ
อาจารย์มี อาจารย์ไม่ใช่ไม่ใช่ยาพิษ
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ่า
อาจารย์มีวิชามีความรู้อาจารย์ก็สังเกตนี่คือฮวง
ใช่
อืม
จุ้ยในศาสตร์ของอาจารย์ออส
จุดของการสังเกตของคนเรานี่คือเราต้องมองว่าตัวบ้านนี้มันส่งผลอะไรให้เขา
อืม
แล้วเราจะสามารถวิเคราะห์ออกมาได้
โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้เนี่ย อาจารย์ได้ฝากเคล็ดลับฮวงจุ้ยเยอะมาก
ครับ
นะคะคุณบีมฝากร้านบ้างเอาให้เยอะเท่าอาจารย์เลยนะ
ค่ะก็ฝากร้านนะคะทองย้อยคาเฟ่นะคะทั้งหมด3สาขาค่ะสาขาที่นี่เลยคือซอยอารี4เหนือค่ะเปิดทุกวันตั้งแต่10โมงจนถึง3ทุ่มครึ่งค่ะสาขาที่2คือสยามพารากอนชั้น G เปิด10โมงเช้าถึง4ทุ่มค่ะส่วนสาขาสุดท้ายนะคะใครจะเดินทางไปต่างประเทศอย่าลืมแวะทองย้อยคาเฟ่
อืม
ในสนามบินสุวรรณภูมิขาออกระหว่างประเทศคอร์ด F ค่ะอยู่ด้านขวาค่ะ
นี่ อยู่ด้านขวาด้วย
อยู่ด้านขวาค่ะ
อืม
ซื้อขนมไปฝากเพื่อนๆกันค่ะ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมวันนี้คือเรื่องราวของ
ครับ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยกับทองย้อยคาเฟ่ค่ะพบกันใหม่ได้นะคะทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 แห่งนี้นะคะทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ก็รู้สึกว่าเป็นศาสตร์ใหม่ หมายถึงว่าจริงๆแล้วบีมอะไม่เคยดูฮวงจุ้ยค่ะ พอเปิดร้านเนี่ยก็คือคิดว่าจะแต่งร้านยังไงให้สวย แล้วก็จะ คิดถึงช่องทางการทำงานของพนักงานการ operate แบบว่าการทำงานค่ะ แบบว่าช่องทางที่ลูกค้าจะนั่งตรงไหน ถ่ายรูปตรงไหนสวย ทานตรงไหนเข้าห้องน้ำคือคิดถึงแต่ความสะดวกสบายในการทำงานของทั้งเราแล้วก็ลูกค้า ค่ะ แต่ว่าไม่เคยมาดูว่าแบบ เออเป็นช่องทางเสือ หรือว่าน้ำต้องไหลเข้ามาแล้วเก็บได้อะไรเงี้ยไม่เคยคิดค่ะ ก็น่าสนใจค่ะ
Amarin Tiwi.